สวัสดีค่ะ แป้ง kirari ค่ะ วันนี้ก็มา flash review กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เพิ่งกลับมาจากอีเวนต์ของ nars นะคะ ซึ่งเขาเปิดตัวคอลเลกชันใหม่เยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าหนึ่งในไฮไลท์ของงานนะคะ ก็คือ lipstick 5 เฉดสีใหม่นะคะ ซึ่งเมื่อกี้คงเห็นใน Facebook เนาะว่าแบบเฮ้ยเราใส่เป็นหัว afro ด้วย บอกแล้วว่ายุค 70 มันกำลังจะกลับมานะคะ ก็มีหลากหลายแบรนด์นะคะ เริ่มออกคอลเลกชันที่แบบอ้างอิงเกี่ยวกับยุค 70 นะคะ ที่เป็นแบบสาวเปรี้ยวสาวมั่นสาวแซบอะไรอย่างนี้ ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า lipstick 5 เฉดสีนี้นะคะ จะมีเฉดสีอะไรบ้าง เริ่มจากสีแรกที่บังทาก่อนเลยนะคะ สีแรกที่บังทาเนี่ยมันจะชื่อว่าสีเชอรี่นะคะ ตัวนี้ นะคะ เชอรี่นะคะจะเป็นสีแบบแดงเลือดนกแบบนี้นะคะ ก็เนื้อทาง่ายมากๆนะคะ มันจะเป็นแบบเนื้อครีมที่แบบ ทาสบายอะเรียกว่าทาสบายไม่ตกร่องนะคะ แล้วก็ติดทนด้วยนะคะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นสีสเตฟาเนียนะคะ ตัวนี้จะเป็นโทนชมพูฟูเชียเลิศๆนะคะนี่มันสีมันติดชัดๆนะคะ สีถัดไปนะคะก็จะเป็นสีเคทค่ะ ซึ่งเป็นสีโทนม่วงกล้วยไม้นะคะ เป็นสีโปรดของมันอีกสีนึงเลยนี่ ถัดไปนะคะก็เป็นสีโมนาค่ะ จะเป็นน้ำตาลมะฮอกกานีแบบนี้นะคะ และสีสุดท้ายนะคะ ทาง nars เนี่ยติดดาวเอาไว้เลยว่าเป็น must have color นะคะ ไม่แน่ใจว่าอ่านว่า Apoline หรือ Apoline นะ แต่ว่าสีสวยมากนะคะ มันจะเป็นสีแบบนูชมพูกุหลาบนะคะ นี่เดี๋ยวปาดให้ดู สีนี้คือทาได้ทุกวันจริงๆนะคะ นี่ค่ะ สีนี้สีสุดท้ายนะคะ ก็เดี๋ยวไปชมสวอชบนปากกันเลยค่ะ แต่ละสีไปชมกันเลย สำหรับใครที่อยากได้นะคะ ก็วางเคาน์เตอร์ที่ nars นะคะ ทุกสาขาเลยวันที่ 1 กันยานี้นะคะ ก็มาเร็วไปเร็วเช่นเคยค่ะ Flash Review นะคะ ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ